สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะวันนี้ ผมมาเดินตลาดเช้านะครับ เทศบาลสกลนครนะฮะหลังจากที่ไม่ได้มาเดินนานนะฮะวันนี้แวะมาดูของกิน นะครับที่ตลาดนะครับ ก็ตลาดเช้านี่จะ ตลาดเก่านะฮะ อยู่หน้าตลาดต่อการค้านะครับ ก็ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่ง ก็หาที่จอดรถยากนิดนึงนะครับ จุดนี้จะเป็นตลาดเช้าสำหรับซื้อกับข้าวเช้านะครับ รวมถึงอาหารสดด้วยนะครับ ไปทำกับข้าวทานนะฮะใครที่มาสกลนครช่วงเช้าๆนะครับก็มาแวะหาดูของกินกันได้นะที่นี่นะฮะ หาของกินก่อนครับ
มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆละมากินนำกัน รวมทุกข์รวมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ
ตอนนี้ก็เดินออกมาที่จอดรถแล้วนะครับ ทุกคน ได้ กับข้าวสองอย่างนะครับ ผัก มะเขือเทศ แล้วก็ผักเอาไว้กินกับแจ่วนะครับ กับข้าวก็จะเป็นแกงอ่อมกับ แจ่วนะครับ แจ่วปลานี่แหละนะครับ ก็เลยหาผักไปกินด้วยนะฮะ ก็ จอดรถ ใครที่มาตลาดตอนเช้านะ จอดรถได้สองที่นะฮะ หนึ่งก็คือบริเวณ หอการค้านะครับ สองก็ไปจอดอยู่ เทศบาลนครสกลนครนะครับ แล้วก็เดินลัดเลาะมานะครับ มันจะเป็นตลาด ติดกันนะครับ สามารถเดินลัดเลาะมาได้นะครับ เดี๋ยว เข้าบ้านก่อนครับ ทุกคนไปกินข้าวก่อน ไข่นุ้ย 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 ทำอะไรอยู่ลูก วันนี้จะหนาวไหมเนี่ย อู้หูย ไข่นุ้ย ไข่นุ้ย อู้หูย โทรศัพท์พ่อจะหล่นลูก อู้หูย กระโดด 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 โอ้โห ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะฮะทุกคน แอดอดิศรเอาผ้ามาวางไว้ให้ลูกๆนะบริเวณหน้าบ้านนะ วันนี้มาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนที่หน้าบ้านนิดนึงฮะ หลังจากที่ ทำข้างผักไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตเพราะว่าอยู่ระหว่าง ตามเชียร์น้องๆทีมหมอนทองวิทยากันอยู่เลยไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะ แต่ว่ารดน้ำ ตลอดนะครับทุกคน รดน้ำใส่ปุ๋ยตั้งแต่ วันก่อนนะฮะ ข้างผักของผมก็บรรยากาศตอนกลางคืนเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดไฟหน้าบ้านให้ดูบรรยากาศนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ก็กำลังขึ้นดีครับ ผัก บรรยากาศตอนกลางคืนครับ ข้างบ้านก็จะมืดๆหน่อยนะ นี่ก็ไฟโซลาร์เซลล์นะ ติดที่เสาของบ้านนะครับ สั่งเสามาลงต้นหนึ่งตอนที่ทำบ้านนะครับ เพราะว่า มันจะได้ต่อเข้าบ้านได้ง่ายนะครับ บรรยากาศก็เสียงจิ้งหรีดร้องนะครับ ระงมหน่อย ลูกสาวผมเมื่อกี้กระโดดหยอกนะฮะ นี่ก็เจ้าหมีดำ ไฟที่เห็นที่โรงรถนี่คือโซลาร์เซลล์นะทุกคน รวมถึงที่หน้าบ้านด้วยนะครับ เป็นไฟจาก โซลาร์เซลล์ รวมถึงเสาต้นนู้นด้วยนะครับ เสาต้นนู้นก็โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ทุกคนเห็นแสงนู่นๆนะ เป็นไฟจากสวนของผมเองนะครับ ใช้เสาเหล็กอย่างดี เป็นท่อประปาเหล็กอย่างดีนะครับ ติดที่ข้างเสานะครับ เป็นสวนนะครับ แล้วก็อีกหลอดหนึ่งก็อยู่หน้าปากทางเข้าสวนนะนี่จะตรงที่หน้าทางเข้าสวน รวมถึงไฟที่อยู่ในโคมหัวเสาเนี่ยก็เป็นโซลาร์เซลล์นะ แต่ว่ามันเก่าแล้วมันก็เลยอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตอยู่เนี่ย อันนี้ก็โซลาร์เซลล์นะครับ ทุกคน เป็นโคมโซลาร์เซลล์ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้สว่างมาก เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมานานนะทุกคน อันนี้ก็โซลาร์เซลล์นะครับทุกคน บ้านผมนี้โซลาร์เซลล์เยอะนะครับหลอด รวมถึงไฟที่ส่องหน้าผมอยู่ตอนนี้ก็โซลาร์เซลล์นี่ อันนี้ก็โซลาร์เซลล์นะไอ้หลอดที่อยู่ในโรงรถเนี่ย โรงรถผมโซลาร์เซลล์ 100% นะ <laughs> แต่ก็เปิดไฟปกติได้อยู่ เพราะว่าดึกๆมาเขาจะหมดไฟครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วนะฮะ อันนี้ก็โซลาร์เซลล์นะฮะ นี่ แต่สังเกตว่าแผงมันจะอยู่ข้างบนหลังคาโรงจอดรถนะก็ถือว่าใช้งานเกินคุ้มนะครับ 5 ปีแล้วกับการลงทุนโซลาร์เซลล์แผงละเกือบพัน บางแผงก็พัน บางแผงก็หลักพันขึ้นนะครับ บางแผงก็ประมาณ 900 นะครับ 700 800 900 นะครับ ก็ถือว่าใช้คุ้มมากนะฮะ ถ้ามีงบอีกก็จะจัดอีกนะครับ โซลาร์เซลล์เนี่ยจะติดรอบบ้านอีกนะ เพราะว่าใช้ไปนานๆมันก็เสื่อมสภาพเนาะ นี่มีอีกหลอดหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ก็โซลาร์เซลล์นะทุกคนเนี่ยไอ้หลอดเล็กๆเนี่ย ไอ้นี่ก็โซลาร์เซลล์นะฮะ ข้างบ้านฝั่งนู้นนะฮะ ที่เห็นไฟออกนะก็นั่นก็โซลาร์เซลล์นะฮะ คือออกเอง ใครที่ยังไม่ลองใช้ก็หามาใช้ดูนะครับ โซลาร์เซลล์นี่คือช่วยประหยัดค่าไฟของบ้านได้เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าค่ำมาเราก็เปิดให้ออกเองขนาดผมไปอยู่กรุงเทพปีหนึ่งนะครับ ผมก็ได้อาศัยโซลาร์เซลล์นี่แหละนะครับทำให้แบบว่าปลอดภัยนะครับนะคนอยู่ก็ปลอดภัยนะ สัตว์เลี้ยงก็ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ adisornfamily ครับ